สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะ เอฟ ซี ดูหมอก โอ้โหบังหมดเลย บังหมดเลย อือหือ มันเหมือนมีควันนะคะมันเป็นควัน มันเป็นควัน มันเข้ามาจมูกเราเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะแม่จุไดย่าน้องจันเจ้าสวัสดีค่ะ น้องแอนบ้านใหม่ใกล้ได้อยู่ยังร้านเหรอคะร้านเหรอคะรอน้องน้องนายทำก่อนค่ะ พี่ชนพิษแอนไปตลาดเต่างอยรถใครคะ รถพ่อปื๊ดค่ะ มากดไลค์ให้แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่สมบูรณ์สวยมากเลยน้องแอนเออนี่นะคะ สวยจริงๆเนี่ยค่ะสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ อากาศก็ดีดี เนี่ยค่ะดีดีชีวิตดีดี นี่นะคะ อืมอ้าว ใครอยู่พบพบพบอะไรตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว นิกกี้เปล่า พี่สมบูรณ์บอกสวยมากเลยน้องแอนค่ะ นิกกี้หรือเปล่าอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ อยู่ในน้ำอ่ะ เหมือนมีอะไรอยู่ตรงน้ำน่ะ นี่ค่ะอยู่ตรงเนี้ย โอ้ได้ยินเสียงและนิกกี้ชัวร์ อรุณสวัสดิ์ค่ะป้าสมเกลี้ยง พี่กนกหน้าสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะนี่คือภาพบรรยากาศเมฆหมอกนะคะเต็มหมดเลยนะคะ นี่ค่ะจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้า นะคะดูสุวัสนาทุกครั้งแต่ป้าไม่ได้ข้ามขอบคุณมากเลยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ เมฆหมอกสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะหมอกอันนี้ก็เป็นองค์พ่อปู่นะคะ นี่ค่ะ เป็นองค์พ่อปู่นะคะสาธุสาธุค่ะ เอฟ ซี เนาะ นะคะสาธุค่ะเดี๋ยวน้องแอนไปไปซื้อนมนะคะไปซื้อนม น้องแอนไปซื้อนมแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้นมมันหมด เดี๋ยวน้องแอนซื้อนมเอานมแป๊บหนึ่ง
เจน
ครับ
มองไม่ขยับ
อ๋อ <laughs> ไม่น่าเมื่อคืนหายไปไหน <laughs> เมื่อคืนแม่หายไปไหนบอกว่าจะอยู่ด้วยกัน เมื่อคืนหนูเลิกเวรตอนหกทุ่ม
ได้ยินเสียงพี่แอนอยู่
จ้า สวัสดีครับพ่อ morning
หมอไม่ขยับครับ
นะคะเดี๋ยวมามาซื้ออันนี้เพราะว่านมหมด
หมอไม่ขยับครับ
เอาอย่างอื่นดีกว่า
จ้า
เอาอย่างอื่นดีกว่า
หมอไม่ขยับครับ
<laughs> อันนี้เท่าไหร่คะ
เอานมไหมพ่อ
อันนี้เท่าไหร่คะแม่คะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อะไรอีก
พ่อจิมมี่ยึดแล้วนะคะ
ติดติดนี่ไว้แล้วสิบบาทเจ้าติดค่อยเด้อ
ยึดอะไร
พ่อจิมมี่ยึดนมป้าแอนไปแล้วค่ะ นมเล็กตะซอย
แอนอย่าลืมใส่ชื่อเด้อ
จ้าไม่ลืมน้องแอนจัดมาแล้ว
สวัสดีครับคุณ สหายท่านเสรีนะคะผมยืนหนึ่งวะสัน
เอ้า อันอันนั้นพ่อเอาไปเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนั้นพ่อจ่ายเองหรือว่าหนูจ่าย
จ่ายแล้ว
เอาเหรองั้นงั้นหนูหยิบใหม่ ไม่จะได้จะได้จ่ายไปเลย
มาต่อยกดไลค์จ้าสวัสดีค่ะคุณมาลัย
อ่ะ อ่ะอ่ะลูก
ช่างพงขยันแต่เช้าเลย
เท่าไหร่นะไอ้นั้น
อันไหน
อันไหนไอ้นี่
สามสิบค่ะ
เออเดี๋ยวเอาเหรียญก็ได้ ดีนมมันหมด น่ะช่างพงก็ขยันแต่เช้าเลยนะคะ
หัวไม่ขยับ
อ่าเราซื้อนมนะคะพอดี
หัวไม่ขยับทุกท่านครับ
เออ <laughs> นะคะเนี่ยค่ะพี่กนกนาคทานนมได้เหรอให้กินแต่นะถั่วเหลืองนะเป็นนมถั่วเหลืองค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี นมถั่วเหลืองค่ะ พ่อสวัสดี morning morning คุณพ่อก็อยู่ทั้งคืนคุณพ่อได้นัอนไหม
Good morning คร บ ยัง
คุณพ่อเฝ้าคืนทั้งคืนเลยนะคะคุณพ่อ นะคะตอนที่น้องแอนออกตอนหกทุ่มนะคะ ก็คุณพ่อก็ยังนั่งคุยกับ เอฟ ซี เมาะๆแม่ๆอยู่นะคะแล้วคุณพ่อก็ยังไม่ได้นอนแล้ววันนี้คุณพ่อจะขับรถไหวไหม
อืม จะไปไหน
อ้าวก็ไปตลาดเต่างอยไปซื้อผลไม้ตอนเช้าไง
<laughs> ไปแล้วแหละมันจะเป็นไร
โอเคพ่อบอกสบายมากเดี๋ยวใส่บาตรเสร็จทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวไปนะคะ
โอเค
จ้านะคะขอบพระคุณพ่อมากเลยนะคะอ่านี่อีกคนหนึ่งนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นสายตรวจนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะเนี่ยแล้วเข้ามาพร้อมกับคนนี้ค่ะเนี่ยนี่เข้ามากับพร้อมกับนี่ อ้าวคุณจะไปไหน <laughs> นี่เข้ามาพร้อมกับสายตรวจคู่ใจก็คืออาหลงนะคะอาหลงเนี่ยไปไหนเขาก็จะตรวจด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่ผิดปกติอาหลงก็จะเห่านี่คือสัญญาณบอกบอกว่าเฮ้ยมันมีภาพการปกติไม่ปกตินะแต่เมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่า
เมื่อคืนมีไหมเมื่อคืนมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรค่ะตอนหกทุ่ม
ชัวร์ อืม
เพราะว่าเพราะว่าแอนออกพี่แอนออกตอนประมาณหกทุ่ม
ออกออกเวรกี่โมงหกทุ่มป่ะ
หกทุ่ม
อืม
เออแล้วก็พี่ไทยมันนอกก็เดินไปส่ง
อืม
แล้วพี่ไทยมันนอกก็รับช่วงต่อแต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี บอกว่าพี่ไทยมันนอกนอนในรถไลฟ์สดอยู่และมีเสียงดังทั่วโลกเลย
อือหือ เสียงอะไรตดบอก
<laughs> เมื่อไม่ใช่
เสียงกรน
<laughs> นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวน้องแอนขออนุญาตไปจัดนะคะของใส่บาตรก่อนขอบคุณมากเลยค่ะ
ไหนไทยบ้านนอกโก้อยู่ไหนเนี่ย ไทยบ้านนอกหายไปไหนเนี่ย
อยู่ในรถ
เอ้า เออไปส่องมันดูดิ
ไปส่องเพลินแน่
เดี๋ยวไปส่องไทยบ้านนอกดูก่อน
อ่ะเราไปดูไทยมันนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะขอนะไปเร็วเอฟ
ใช่
ซี ไปไป
ยังหายใจอยู่เนี่ย
<laughs> เรามาดูนะคะพี่ไทยมันนอกอยู่ในรถหรือเปล่า อ่ะเรามาดูนะคะ
ไหนไม่เห็นนะ
อ้าวพี่ไทยมันนอกไปอยู่ไหน
ไม่เห็น
เออพี่ไทยมันนอกไปไหนอะ พี่ไทยมันนอกไม่เจอ แล้วแกไปนอนไหน ไม่เจอพี่ไทยมันนอกค่ะ เอฟ ซี อ่า ระหว่างที่เรารอพระนะคะน้องแอนก็จะมากวาดบ้านหน้าบ้านลุงนะคะ ไหนไหน ไหน เอฟ ซี บอกว่าอยู่ลานปู่ พี่ไทยมันนอกอยู่ลานปู่ โอเคนะคะนี่คือภาพบรรยากาศยามเช้านะคะเมฆหมอกสวยงามมากอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้นะ เนี่ยค่ะเมฆหมอกเต็มเลยนะคะสวัสดีค่ะ